นี่แหละครับพี่น้องเจ้าไหมไทย พ่อภูพญาแม่คำแก้ว มีศักดิ์เป็นพี่น้องกับเจ้าเมืองไทย แล้วก็เจ้าเพชรภูแพงเลยครับ แม่เดียวกัน สายนี่บอกว่าเลยสายนี่สุดโหด สายยักษ์สายใหญ่ของประเทศไทยเลยครับผม นี่คือพันธุกรรมควายยักษ์ เบิ่งกระดูกโครงสร้างไหม กระดูกโครงสร้างใหญ่ๆแข้งขาใหญ่เนี่ยผู้ใดที่พัฒนาควายยักษ์ตัวนี้แหละครับ ตอบโจทย์มากๆเลยครับผม
ราคาเบาครับ
เปิดเบาๆพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เปิดแฮงเด้ คือก็เจ้าของเก่าเพิ่นก็ดูแลหลายอย่างครับก็บ่ค่อยมีเวลา ก็เลยสิแบ่งพี่น้องผู้อยากเลี้ยงอยากพัฒนาควายยักษ์ควายใหญ่เอาไปแบบขยายเหล่ากอพันธุกรรมล่ะครับ